สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Windows 11 นะครับ และกำลังหาวิธีการนะครับ โชว์นามสกุลของไฟล์ออกมานะครับ แบบนี้ครับผม ให้ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะครับ ให้เราดับเบิลคลิก This PC ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นในหน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตที่แถบเมนูทางด้านบนตรงนี้นะครับ ตรงที่ลูกศรชี้ถ้าเกิดของใครไม่มีนะครับ ให้กดที่ปุ่ม Alternate ขึ้นมาครับผม และไปที่เมนูที่เขียนว่า View นะครับ ที่เป็นไอคอนแบบนี้ และให้เราเลื่อนเมาส์ไปชี้ที่เมนูล่างสุดครับผมคำว่า Show และทางด้านขวานะครับ ในส่วนของ File Name Extension นะครับ ที่เป็นไอคอนรูปกระดาษตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดลงไปได้เลย และลองเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาดูนะครับ เพียงแค่นี้นะครับก็จะเห็นแล้วนะว่าเจ้าตัวนามสกุลไฟล์ต่างๆเนี่ยจะถูกแสดงอยู่ทางด้านหลังไฟล์ของเรานั่นเอง รวมทั้งบนหน้าจอเดสก์ท็อปด้วยนะครับ เขาก็จะแสดงนามสกุลไฟล์ขึ้นมาแบบนี้ครับผม โอเค ลองนำไปทำกันดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ มีอะไรคุยกับผมได้ที่ใต้คลิปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ